เห็นฉากเลิฟซีนแล้วน้ำตาจะไหล มีใครได้ดูบ้าง รู้สึกลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ เป็นฉากจูบที่หวานหยดย้อยและเป็นธรรมชาติมาก จาก EP เนี้ยรู้เลยคทาเป็นคนที่มีสติตลอด ใช้เหตุผลเสมอ แต่เมื่อเรื่องความรักก็อาจจะมีการผิดพลาดกันบ้าง และมีการใช้อารมณ์ ต้องให้สายตาคนนอกความสัมพันธ์ อย่างเนมาช่วยเตือนสติบ้าง ว่าอย่าดูแค่ความรู้สึกของตัวเอง ให้นึกถึงใจของคนอื่นด้วย ลองปิดตาแล้วรับฟัง นี่ถือว่าเป็นหลักการใช้ชีวิตคู่ที่ดีเลยนะ แต่โทษเถอะนะ ไมกี้นายหล่อมาก นี่มันขนตาหรือไม้กวาด ส่วนลินน่ะยังไงก็คือลิน คือนางเอกของเรื่องจะถูกจะผิดอ่ะชีวิตคนมันก็ต้องมี จาก EP เนี้ยรู้สึกเลยว่าเข้าใจลินมากขึ้น บทละครนะปูให้เข้าใจว่าทำไมลินถึงเลือกคทา เพราะนางขาดช่วงชีวิตของวัยรุ่น มีลูกซะก่อน พอโตขึ้นมาก็ต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขบทชีวิตนี้ โดยเฉพาะกับลูกอ่ะรอวันที่จะบอกความจริงกับเขา ให้เขาได้รับรู้ความเป็นจริง สรรเสริญนักข่าวมือถือ